สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยหุ้นกับ AI รายการที่จะทำให้เรื่องเทคโนโลยี และเศรษฐกิจที่คุณคิดว่ายาก กลายเป็นเรื่องง่าย สนุก และเข้าใจได้เหมือนเพื่อนคุยกันค่ะ มายด์คนเดิม เพิ่มเติมคือข้อมูลอัดแน่นค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ผมแทนครับ วันนี้เรามีเรื่องสุดว้าวมาอัปเดตวงการเทคโนโลยีที่เรียกว่า อาจจะเปลี่ยนโลกที่เราอยู่ไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ นั่นคือเรื่องของ Quantum Computing ครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมอยากชวนให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังอยู่ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะคุณแทน และเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ AMD จับมือ IBM หรือไม่ เชื่อว่าหลายคนเห็นพาดหัวข่าวแล้วอาจจะร้องว้าว หรือบางคนอาจจะงงว่าสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยี เขาไปจับมือกันทำอะไร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณไม้ คำตอบคือ จับมือกันจริงครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา IBM และ AMD ได้ประกาศความร่วมมือเชิงสระอีกครั้งสำคัญ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า Quantum Centric Super Computing ครับ ฟังดูแล้วยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมครับ
โอ้โห Quantum Centric Super Computing แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วค่ะ มันคืออะไร แล้วทำไมต้องสองบริษัทนี้ด้วยคะ
คืออย่างนี้ครับคุณไม้ ปกติแล้วคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เรียกว่าคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิม หรือ Classical Computer ครับ แต่โลกเรามีปัญหาบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คอมพิวเตอร์เหล่านั้นจะแก้ได้ครับ เช่น การพัฒนายาใหม่ๆ หรือการจำลองพฤติกรรมของโมเลกุลที่ซับซ้อนมากๆครับ
เหมือนแบบว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดาไม่ไหว ต้องใช้พลังที่เหนือกว่าว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเลยครับคุณไม้ IBM ซึ่งเป็นผู้นำด้าน Quantum Computing มานาน ก็มองเห็นว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์มีศักยภาพในการแก้ปัญหานี้ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะมากครับ ทั้งเรื่องความเสถียร ขนาด และที่สำคัญคือข้อผิดพลาดหรือ noise ที่เกิดขึ้นง่ายมากๆครับ
อ่า เหมือนกับว่ามันเก่ง แต่ก็บอบบางว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับคุณไม้ นี่แหละคือเหตุผลที่ต้องมี AMD เข้ามาเสริมทัพ AMD เขาเป็นเจ้าพ่อด้านซูเปอร์คอมพิวเตอร์และ AI Accelerator ตัวแรงระดับโลกอยู่แล้ว อย่างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลก สอง อันดับแรก อย่าง Frontier และ El Capitan ก็ใช้เทคโนโลยีของ AMD ทั้งนั้นครับ
อ๋อ งั้น AMD จะเข้ามาช่วยให้ควอนตัมของ IBM แข็งแรงขึ้น ใช้งานได้จริงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายหลักคือการสร้างสถาปัตยกรรมแบบไฮบริดที่ผสานพลังของควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมของ AMD อย่างลงตัว โดยมีหมุดหมายสำคัญคือการให้ AMD เข้ามาช่วยในเรื่องการแก้ไขข้อผิดพลาดแบบเรียลไทม์ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้โดยไม่สะดุด และมีความน่าเชื่อถือครับ
ฟังดูแล้วเหมือน AMD กำลังจะเป็นกลายเป็นผู้พิทักษ์ควอนตัมเลยนะคะเนี่ย แล้วนี่มันจะเป็นแค่การจับมือชั่วคราว หรือเป็นความร่วมมือระยะยาวคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณไม้ ความร่วมมือทั้งนี้ไม่ใช่แค่จับมือกันเฉยๆ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างสมมานานนับ สิบ ปีเลยนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสาม ทั้งสองบริษัทก็เคยร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีกระบวนการผลิตชิป หกสิบห้า นาโนเมตร และ สี่สิบห้า นาโนเมตรมาแล้วนะครับ
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แถมยังในปี สองพันยี่สิบ ยังมีการจับมือกันพัฒนาด้าน Confidential Computing สำหรับ Hybrid Cloud และ เอ ไอ อีกด้วย แสดงให้เห็นว่า สอง บริษัทนี้เขามีรากฐานความร่วมมือที่แข็งแกร่ง และมีปรัชญาที่คล้ายกันคือการใช้มาตรฐานเปิด และระบบนิเวศแบบเปิดเพื่อผลักดันนวัตกรรมครับ
อืม งั้นถ้ามองในมุมของกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ย นี่คือการตอบโต้คู่แข่งอย่าง Nvidia หรือ Google ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับคุณไม้ นี่คือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าตลาด เอ ไอ Accelerator ตอนนี้ Nvidia ครองตลาดอยู่เกือบเบ็ดเสร็จครับ การที่ AMD มาจับมือกับ IBM ในเรื่องควอนตัมทำให้ AMD ไม่ต้องไปสู้ตรงๆในสนามที่ Nvidia แข็งแกร่ง แต่เป็นการสร้างสมรภูมิใหม่ที่ Nvidia ยังไม่ได้เป็นผู้นำอย่างชัดเจนครับ
เหมือนกำลังสร้างตลาดใหม่ไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และการที่ IBM เน้นย้ำเรื่องแพลตฟอร์มแบบเปิดอย่าง Qiskit ก็เป็นการชวนนักพัฒนาทั่วโลกเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งจะช่วยเร่งการพัฒนานวัตกรรม และลดอุปสรรคในการนำไปใช้ ซึ่งตรงข้ามกับระบบปิดของคู่แข่งโดยตรงครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วนักลงทุนเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ หุ้น AMD หรือ IBM พุ่งกระจูดเลยไหม
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณไมค์ในวันที่มีการประกาศ หุ้นของ AMD ขึ้นไปประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ส่วน IBM ขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งก็ถือว่าบวกแต่ไม่ได้พุ่งกระจูดอย่างที่หลายคนคาดการณ์ครับ
ทำไมไม่พุ่งแรงล่ะคะคุณแทน
นักวิเคราะห์มองว่านี่คือเกมระยะยาวครับ ควอนตัมคอมพิวติ้งยังไม่ได้สร้างรายได้มหาศาลในระยะสั้น แต่เป็นการวางตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์เพื่อเข้าสู่ตลาดในอนาคต ที่คาดการณ์ว่าจะมีมูลค่ามหาศาลในอีก สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งอาจจะสูงถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ
โห มูลค่าตลาดขนาดนี้ ถ้า IBM กับ AMD สามารถคว้าส่วนแบ่งได้เยอะๆ ก็รวยไม่รู้เรื่องเลยสิคะ
ใช่เลยครับคุณไม้
สำหรับ AMD มันคือการลดความเสี่ยงจากการแข่งขันในตลาด AI และเป็นการเปิดประตูสู่ตลาดแห่งอนาคต ส่วน IBM ก็คือการทำให้แผนงานควอนตัมของตัวเองมีความน่าเชื่อถือ และเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตมาก ๆ เลยค่ะคุณแทน
ครับคุณไม้ สรุปง่ายๆ คือความร่วมมือของ IBM และ AMD ไม่ใช่แค่การประกาศธรรมดา แต่มันคือการสร้างพิมพ์เขียวสำหรับซูเปอร์คอมพิวเตอร์แห่งอนาคต การประสานจุดรวมแข็งของทั้งสองฝ่าย ทั้งควอนตัมของ IBM และ HPC และ AI ของ AMD จะเป็นตัวเร่งสำคัญในการผลักดันให้ควอนตัมคอมพิวติ้งที่ทนทานต่อความผิดพร่อง เกิดขึ้นได้จริงภายในสิ้นทศวรรษนี้ครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ เราคงต้องรอดูกันว่าการสาธิตเทคโนโลยีครั้งแรกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับคุณไม้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการจับมือครั้งประวัติศาสตร์ระหว่าง AMD และ IBM ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลและสนุกไปกับเรื่องราวที่ผมกับคุณไม้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการคุยหุ้นกับ AI ของเราในทุกแพลตฟอร์มที่คุณรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเศรษฐกิจที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ วันนี้มายกับคุณแทนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ